กราบสวัสดีพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า พี่น้องงามๆ นะ ไป มื้อนี้ตั้งหน้าตั้งตาด้วยเตาฟืน เตาฟืน เตาฟืน น้องบีใส่เตาฟืนต้มพี่น้อง ต้มกระดูกหมู ซี่โครงหมูไหม ต้มซี่โครงหมูให้มันเปื่อยซะก่อน ต้มซี่โครงหมู กระดูกซี่โครงมันน่ะพี่น้อง เอามาต้ม ต้มใส่กับข้าวก็ได้เด้อ ต้มใส่กับข้าวหรือว่าเฮ็ดเป็นต้มแซ่บก็ได้ อันนี้น้องบีจะต้มใส่ผักกาดดองพี่น้อง ต้มซี่โครงหมูใส่ผักกาดดอง แต่ว่าน้องบีสิต้มหมู กระดูกหมูให้มันเปื่อยซะก่อน พอกระดูกหมูเปื่อยแล้ว เฮาจั่งสิมาปรุงรสน่ะนะ จั่งสิมาเติมเครื่อง เติมผัก เติมหยังลงไปเนาะ มาปรุงรส อันนี้น้องบีต้มมาสักระยะหนึ่งแล้ว จนถ่านสิมอดแล้วพี่น้อง จนฟืนสิมอดแล้ว ให้มันเปื่อย เพราะว่าเวลากินจะได้แหนได้ง่ายๆ ผู้เฒ่าสิแหนยาก บ่ว่าเทิงผู้เฒ่าเทิงเด็กน้อยแล้วพี่น้อง จะแหนยาก มื้อนี้เอาความแซ่บความนัวมาฝากพี่ฝากน้อง ต้มซี่โครงหมู ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งผักกาดดองที่น้องบีเตรียมไว้เนาะพี่น้อง เนี่ย อันนี้จะเป็นผักกาดดองที่น้องบีเตรียมไว้ อันนี้น้องบีล้างออกสองน้ำ แล้วก็สิมาต้มน้ำเปรี้ยวมันออกจักหน่อย น้ำส้มมันแหมพี่น้อง เพราะว่าของเราจะใส่เป็นผักกาดดองเปรี้ยวเนาะ อยู่นำบ้านเฮามัน น้องบีบ่ได้เข้าตลาด ก็เลยบ่ได้เป็นผักกาดดองหวาน ก็เลยมาต้มน้ำออกซะก่อน น้ำต้มที่เฮาต้มออก เฮาใส่น้ำกินต้มเด้อพี่น้องเด้อ อย่าใส่น้ำไอ้ประปา เพราะว่าเพื่อแบบว่าต้มออกไปแล้ว เพื่อเวลาเฮาไปใส่กระดูกหมูใส่หยัง มันบ่มีรสชาติของไอ้อิหยังเกาะ ของผักดอง เฮาก็แฮ่งเอาน้ำที่เฮาต้มออกนี่ล่ะ เทใส่ผสมกันได้เนาะ อันนี้น้องบีใส่น้ำกินผสมไปเลย เพราะว่าเฮาสิต้มน้ำออก ย้านมันเปรี้ยวเกินไป ย้านมันส้มเกินไปแหมพี่น้อง ก็เลยต้มน้ำออกซะก่อน คันส้มหลายเดี๋ยวยายลาวจะ ขออภัยเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายได้พี่น้อง เฮาจะเฮ็ดให้มันพอดี คันถ้าผู้ใดเอาไปปรุงรสแล้ว คันว่าบ่เปรี้ยว เฮาก็เอาน้ำที่เฮาต้มนี่ล่ะ นี่ เอาน้ำที่เฮาต้มผักกาดดองออก เอาไปผสมกันได้ แต่ว่าเฮาต้องซีมมันก่อน เวลามันสุกมันเข้าเครื่อง อันนี้น้องบีสิต้มออกน้ำเดียวเด้อ สิต้มน้ำออกน้ำเดียว ต้มน้ำมันออกซะก่อน แต่ว่าล้างสองน้ำ คันน้องบีได้ไปตลาดเช้า น้องบีสิได้ซื้อผักดองหวานมาไว้อยู่ หัวอันหวาน อันนี้มันได้เป็นไอ้ดองส้มมา เป็นดองส้ม ดองเค็มมาแหมพี่น้อง ก็เลยสิมาต้มออกจักหน่อย เดี๋ยวน้องบีไปเบิ่งหม้อหุงข้าวก่อน นี่เห็นบ่หม้อเดี๋ยวมันฟดเดี๋ยวน้องบีไปเตรียมน้ำมาไว้ทะล่าง ล้างซาวน้ำออกก่อนพี่น้อง นี่เฮาก็ต้มพอให้มันฟดให้น้ำมันออกนี่แหละพี่น้อง ให้น้ำมันออกจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวน้องบีก็สิปิดแก๊สมาเปลี่ยนน้ำ แล้วก็พักให้มันเย็นแช่น้ำไว้ซะก่อนบัดนี้ เพราะว่าจะต้มเอาความเปรี้ยวมันออก นี่เห็นบ่พี่น้อง ไปเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆน้องบีสิเท้าเอาออกซะก่อนไหมเอาพักน้ำแช่น้ำไว้ แต่ว่าน้ำที่เฮาต้มอย่าฟ้าวเอาถิ่มนะพี่น้อง ปะเทียว่าหม้อเฮามันบ่สมบ่หยังเฮาก็เอาน้ำอันนี้น้องบีใส่เป็นน้ำกินที่อยู่ในหม้อน้อยอันนี้เป็นน้ำเปล่าธรรมดา คันมันบ่เปรี้ยวเฮาก็สิได้เทน้ำอยู่ในนี้ใส่อะนะ เวลาเฮาต้มน้ำผักกาดดองออกนี่เฮาเอาเก็บไว้ซะก่อนใส่น้ำกินต้มเลย เดี๋ยวมันพอดีเฮาก็สิได้เอาน้ำอยู่นี่ค่อยหยอดลงไหม เก็บทุกเม็ดนะคะ เสียดายของพี่น้อง นี่น้ำที่เฮาต้มได้เฮาก็เก็บไว้ซะก่อน เอาข้างใส่นี่ไว้ แช่พักให้มันเย็นพักให้มันเย็นเดี๋ยวน้องบีสิเซาคั้นออก คั้นน้ำอันแต่ว่าน้ำตัวที่เฮาคั้นออกตัวนี้บ่ต้องเก็บไว้เด้อพี่น้องเพราะว่าน้องบีสิเอาน้ำแต่ในหม้อน้อยตัวนี้เฮาจะเทถิ่มไปเลยเดี๋ยวเฮาคั้นไว้ เห็นหุ่งบ่ ล้างมือก่อนทำอาหารทุกครั้งเด้อ ต้านโควิดนำเนาะพี่น้องนี่น้องบีสิคั้นออก ย้านมันเปรี้ยวเกินแล้วนะ เฮาเพื่อท้องผู้เฒ่าเพื่อท้องเด็กน้อยจังซี่ล่ะพี่น้องเพื่อท้องเจ้าของหมู่นั่นล่ะเนาะ เปรี้ยวหลายก็บ่ดี คันถ้าซื้อดองหวานมากมันสิบ่ค่อยได้ใบสิบ่ค่อยได้แบบนี้ได้พี่น้องส่วนมากสิได้แต่แบบนี้มาเลย คันเราซื้อเป็นอันผักดองหวานมาไหม นี่ก็สิเป็นที่เฮาเฮ็ดไว้ได้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวน้องบีสิไปเทน้ำตัวนี้ทิ้งไปเลย ไปบ้านพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปปรุงรสอันนี้ส่วนเครื่องที่ให้น้องบีสิปรุงรสก็สิมีซอสหอยมีรสดีมีน้ำตาลนิดหน่อยผงนัวนิดนึงแล้วก็รากผักชีแล้วก็ไอ้กระเทียม แต่ว่าผู้ใดสิมีพริกไทยก็ใส่พริกไทยก็สิหอมพี่น้องอันนี้เราบ่มีพริกไทยเนาะเราก็ใส่เป็นจั่งซี้ไปเลยไปเราไปปรุงรสต้มนำกัน นี่สำหรับหม้อต้มเฮา เดี๋ยวน้องบีสิปรุงรสซะก่อนสิได้เติมน้ำอีกอยู่เด้อพี่น้องน้ำมันหน่อย เทลงไปเลย เดี๋ยวน้องบีสิไปเอาน้ำมาเติมใส่อีก เพราะว่าให้มันได้มีน้ำสดไหมพี่น้อง เอาอยู่ในถ้วยออกให้มันหมดเครื่องปรุง ก่อนเราสิปรุงกะ ว่าให้กระดูกหมูมันเปื่อยซะก่อน เดี๋ยวน้องบีสิพอประมาณ เดี๋ยวสิไปเอาน้ำมาเติม นี่เดี๋ยวเขาก็จะปิดฝาไว้จักเล็กน้อยพี่น้อง ให้หม้อมันเดือดจักหน่อยแล้วเขาก็ให้เสียวผักดองลง เนาะเดี๋ยวให้หม้อมันฟดก่อนแล้วเขาก็ เวลาเขาเติมผักดองลงแล้วเขาก็มาซิมมันความสมความเปรี้ยว ความเค็มความนัวมันพอดีบ่คันถ้ามันพอดีเขาก็ เติมผักลงไปก็แล้วเลย ผักที่น้องบีใส่จะมีแต่ผักขึ้นฉ่ายเด้อพี่น้องเด้อใส่ผักขึ้นฉ่ายหรือว่าผักซี่ก็ได้ เนาะคันถ้าเนาะเฮาบ่ทันพอดีเฮาก็เติมความนัวของเฮาแล้วเติมลงไปโลด คันเฮามักเนาะ อันนี้ มาเมืองหลังจากที่เฮาพักไว้ให้หม้อเดือดเฮาก็สิมาเติมผักดองลงไปพี่น้อง ให้หม้อมันเดือดซะก่อนเด้อให้เติมผักดองลง เต็มหม้อ คนให้มันเข้ากันซะก่อน มันคนได้เพราะว่ามันบ่แม่นเนื้อปลาเนาะ อู้ย สีสันแหม สุดยอด ร่อนออกจากกระดูกได้เลยพี่น้องพุ้นน่ะ ซี่โครงหมูเน้นๆ เลย เดี๋ยวเราก็รอให้น้ำผักดองมันออกอีกซะก่อน นี่ พอเสร็จพิธีแล้วเนาะ พอน้ำผักดองมันสิออก เดี๋ยวเราก็แฮ่งไปปรุงรส ไปซิมเบิ่งซะก่อนเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวน้องบีสิซิมเบิ่งให้มันน้ำผักกาดดองออกจักหน่อย เดี๋ยวน้องบีสิซิมเบิ่ง คันถ้ามันแซ่บมันนัวแล้วน้องบีก็สิพอ คันถ้าบ่ทันได้แซ่บปากน้องบี น้องบีก็สิปรุงใหม่ <laughs> เนาะ ปิดหม้อไว้จักหน่อยก่อนพี่น้อง นี่ หลังจากขั้นตอนคันมันสุกอย่างเรียบร้อย เราก็เติมผักที่เราล้างเตรียมไว้เนาะ ก็คือผักขึ้นฉ่าย ผู้ใดสิใส่เป็นผักชีก็ได้พี่น้อง อันนี้น้องบีใส่เป็นผักขึ้นฉ่ายเนาะ เดี๋ยวเรารอหม้อแป๊บนึงค่ะ ไป เดี๋ยวน้องบีขอซิมรสชาติมันจักหน่อยก่อนพี่น้อง หม้อมันเดือดแล้วเนาะ เห็นบ่ หม้อเดือดปุดปุดปุดเลย คนก่อนนิดนึง เต็มหม้ออะหยะเลยว่ะ น้องบีสิเอาส่ำนี้เด้อพี่น้อง สิบ่ได้ปรุงรสอีก เดี๋ยวก็สิเติม นี่ เติมผักที่เตรียมลง ที่ล้างเตรียมไว้เนาะ เดี๋ยวน้องบีสิเอาลง นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดต้มซี่โครงกระดูกหมูผักกาดดองเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดง่ายๆ สไตล์บ้านๆ สไตล์อีสานพี่น้อง นี่ เสร็จเรียบร้อยก็ฝากขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนที่มาให้กำลังแรงใจน้องบีพาอ้วน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ทุกยอดไลค์ทุกกำลังใจ หนึ่งไลค์ต่อหนึ่งกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ มื้อนี้ลำลาไปก่อน สิปรุงหม้อไปไว้แล้ว มันสิเปื่อยโพด <laughs> นะ ขอบพระคุณหลายๆ ลองเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง เมนูง่ายๆ ไปก่อน กราบสวัสดีจ้า